นี่ คือก่อนไข่เลยเอาในพล คือ ลามผักกูดเพราะว่าลาวบ่กินปลา โอ้ โยอยู่ อ้าวกราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรักเบิดทุกคน มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง
My Mokoun
อ่า ขอบใจเนาะทุกคนที่เขามาติดตามอันใน อี พี นี้เนาะหลังจาก อี พี ก่อนที่เขาพาทุกคนไปตีเผิ่งโพงหรือว่าไปเอาเผิ่งนั่นเองแต่กระโซกหายเนาะมาระหว่างทางแล้วก็ถึกเผิ่งต่อยเบากุนพี่น้องหนึ่ง สองสามสี่นายพ่นหันจักบาท
ขันยังมันสิขันท้อง
นับบ่ถ้วนเนาะจนหน้าเป็นแบบนี้หมดเลยพี่น้องแต่ตอนนี้เขาลงมาอยู่แคมป์น้ำห้วยพี่เพื่อจะมาฉลองหนึ่งแสน subscriber ดีใจบ่นายพ่นหนึ่งแสน subscriber แล้วพี่น้องแล้วก็อ่า
ดีใจ
ขอขอบอกขอบใจหมดทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวกุลมาโดยตลอดแล้วก็ขอบใจหมู่ครูเนาะแล้วก็ขอบใจพ่อพ่อแม่แม่ขอบใจลุงป้าน้าอาที่ช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยสนับสนุนอ่าบ่ว่าจะเป็นทางเครื่องของบ่ว่าจะเป็นทางปัจจัยอ่าแบบว่าทางเงินค้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางกำลังใจแดแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กุลมีวันนี้เนาะขอบใจหมู่ครูที่ตลอด ฮอดอ่าพ่อแม่ที่อยู่นำกันแล้วก็กินนำกันแล้วก็หมู่ครูที่เฮียนนำกันพี่น้องมื้อนี้บ่าวกุลก็รู้สึกแสนพิเศษและดีใจหลายแต่ว่าเฮาครบหนึ่งแสนซับพันตั้งแต่วันที่หกเดือนสี่พุ่นแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาฉลองแต่ว่ามื้อนี้หันคือว่าโอกาสดีทางอ่า น้องน้ำเพชรแล้วก็น้องลามูนเพิ่นวางเฮาก็เลยว่ามาฉลองนำกันเลยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะฉลองอยู่แต่ก็หาโอกาสที่แบบครบทีมบ่ได้หั้นนะเฮาก็ยังบ่อยากฉลองมื้อนี้ก็เลยว่าลงมาอยู่แคมป์น้ำห้วยน้ำห้วยน้อยพี่แหละอยู่ ท่ามกลางธรรมศาสตร์พี่น้องอืมธรรมศาสตร์แบบบ้านๆเฮาเย็นดีตอนนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้มื้อนี้หั่นฝากทุกคนติดตามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดเมนูหยังหั่นถ้าทุกคนไป let's go ปิ้ว
去了，妈子在体色对。
ชิว <laughs> ตายตาท้อจ่าเสีย
呃，
ใช่หรอ แต่ละเลยจริงมาพี่ลงมา
啊，去，我那边哭。
แม่เขาทำดูกาได้ละ
เออ
ดูแกได้
เลย
ปาดูมาเวียนนะที่ปาดูสะมาใส่แล้วไปมาละติกิโล
เออ
ใส่แล้ว มาช่วงนี้น้องน้ำเพชรบ่ปากเล่าเว้ย อายบ่จักอายกล้องอ่ะ บ่ได้ออกคลิปดนแล้วก็อายเนาะ บ่เรื่องบ่เรื่องกล้องเดี๋ยวตอนนี้คั่วปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกับน้องละมูลเดี๋ยวเราไปผ่อกันอยู่เตาไฟพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ชีลาเป็นเท่าที่ท่านชลาลาไป
อืม
Tipo,
โอเคเตีย ตาชีวิอันนี้
ยาไปเจอจุกี้ชีอยู่คาเลทุปูลาก็กีเลจีลม
อืม
มันได้สวยทุก
อันนี้ที่ที่จ้าเป็นเนาะเทเวไปเกี่ยวลางเตละหาย เลย ซุปผักกูด บ่แม่นซุป
我
จะลามลามผักกูด
阿都还带回去到嘞。
ขาเตี้ยเลยกะน้ำมูเตี้ยจุ
มาสักครั้ง
มาสักกะ ฮอนได้จิ <laughs>
ปันตัวตุเล่มันกีตาร์ก็ก็
มากูมาวิดนแต่จะจะลมา ปาดูว่าแค่ไม่เอาตุแลมาเว้ย แค่ล้างมา มากูมาวิดนแต่ให้ต่อ
Ani ka ma tomato te de ami te ko te sa
จะขาจะสิเลยล่ะ น้องไปมาแม่เนี่ยเอาคือที่แม่ก็เก่าละ ฮะ
Subia je
<laughs> น้องลามูนเพิ่นว่าเฮาบ่ได้เอาข้าวสารมาว่าซั่นคันว่าซั่นอยากลามอ่าข้าวสารใส่บังไม้ว่าซั่น เฮ็ดหอมๆว่าซั่น มื้อนี้มาฉลองหนึ่งแสนซับ นี่ เผ็ดดิบนี่บ่ซอยใส่ก็ได้เอาวันพริกแห้งใส่เลย
อืม
จึงง่ายพริกแห้งใส่แล้วเกลือเป็นนัวใส่แล้วคนแล้วก็ เดี๋ยวจะมาลามพี่น้องเบิ่งนี่ นี่คือปลาดุก
Uy, ma check it. เอก
ดีแท้ก็ต้องมันใส่หัวสิงไข่นำหมดเนาะแต่ว่า หัวสิงไข่พะเอิญเฮาลืมออกมาพี่น้อง แต่เฮาจะดัดข้าวแก่ข้าวด้วยนี่พี่น้อง ยอดสมหลายคนอาจจะหูดีเนาะที่เคยอ่า ลงห้วยหากินนี่นี่อันนี้แหละ อยู่ตามแคมน้ำพี่น้องตามลำต้น โอตาวเวลี่อองเกีย อืม อืม เอวมือที่แท้ ยีเวจีอ่ะ หลังจากหันแล้วก็ลงบังพี่น้อง ลงบังลามแซ่บๆมื้อนี้นะ แซ่บๆเลย หลังจากบ่ได้มาออกคลิปนำกันดน จึงมื้อนี้จึงมีโอกาสได้มาอ่าฉลองหนึ่งแสนซับน้องนำเพชรจบมเจ็ดแล้ววะ
ยังเทื่อ
ยังวะเดือนใดเซ็ง
เดือนห้า
เดือนห้านี่เนาะ ประมาณวันที่ใด
สิบปลาย
อ๋อวันที่สิบปลายนะพี่น้องเนาะ ฝากทุกคนอ่าเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนี่ยนะตอนนี้น้องเพิ่นกำลังค้นคว้าบทเรียนอย่างหนักเลยว่าซั่นพี่น้อง <laughs> จักแม่นค้นคว้าจักแม่นนอนเนาะบ่ฮู้คือกัน นอนลิ้นโทรศัพท์หลายกว่า <laughs> เกียมจะจบมเจ็ดแล้วพี่น้อง จบมเจ็ดก็ยังบ่ฮู้ทางสิไปเทื่อ ยังอันนั้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเรา
อ้าวคือเซบะลามูน
เอาแป๊ะติดตัวให้พี่แก
<laughs>
เอาแป๊ะติดตัวให้พี่แค่ว่านะว่าจะน้ำมูมันเนาะ Apa kita? อืม Apa kita? เอาไปเจ้
โอเค
เอาลูกมาต่อหรอก
หัวปลาดุก
มาไม่ตาเนี่ยอ๋อเก๋
หัวปลาดุกหัวปลาดุก
哦，他是妈咪在。
แม่ฮะแม่ฮะ สุกอยู่ดอก กินขี้มือ กินขี้มือนำเพชรได้มื้อนี้นะ <laughs> เธอมากับผัว
ठीक है। 哎，项目学的都哈那。
哎，没学的多呀，快点个的。哦，没会给来多呀。哎，没写地铁地铁嘛。
เอ้คือแต่เอจีแค่แต่ทาขาเสือที่ถอย
嗯。
อืม ที่ไปไปทาพุงมาไม่งอนเลยครับพกพก
拔了。
อืม เออ นี่ก็จะทา
มาตาละเก็บป้าเลย
我搞的啊，这个事情嘛。
嗯，发现。
ฟ้าใจมันก็ส
嗯。
ไข่ผึ้ง ไข่ผึ้งมาที่เราไปเอามาหั่นเนาะ จะเอามาเฮ็ดเมนูพี่น้อง อ่าทางบ้านพี่เมืองน้องเคยเฮ็ดแนวใดก็ ฝากคอมเมนต์มานำเด้อพี่น้องเด้อว่าเอาไปเฮ็ดเมนูหยังจึงว่าแซ่บเนาะ แล้วก็หลายคนมักเมนูหยังใด มื้อนี้เราก็ได้สองสาวเพิ่นมา เฮ็ดนะ หลังจากเมนูที่หนึ่งหันคืออ่า ลามผักกูดที่สองหันคือลามปลาดุก ที่สามนั่นก็คือเมนู ลูก ลูกเพิ่งหรือว่าไข่เพิ่ง น่าจะแม่นลูกดอกไข่เนี่ยบ่แม่น เพราะว่าเป็นลูกแล้ว
啊，这个说的嘛，木米在他嘛，那点就开了噻。
ตบๆออกแล้วก็เอาไข่มันออกคันตัวใดที่แบบ มันบ่ออกแล้วยังเหลือน้อยเอาออกยากอะปั่นเอาน้ำมันใส่อัน เออปั่นน้ำใส่ถ้วยหั่นแล้วก็เวลาเราเอาไปลามแล้วก็ น้ำหั่นมันจะคือกับไข่เด้พี่น้อง อ่าคือกับไข่ก็คือกันเนาะไข่ที่มันแตกเป็นน้ำใสๆหั่นนะมัน เวลาถึกน้ำร้อนหรือว่าเราจืนมันบ่มันก็จะ อ่าก่อตัวแบบว่าเป็นก้อนขาวๆน้ำมันนี่ก็คือกันแหละ น้ำไข่หรือว่าน้ำลูกลูกอ่อนของผึ้ง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้โล
ว้าวออกมาแล้ว โอ้โหกลิ่นหอมเลยนะ
เปลี่ยน ว่าห้อย
หอมแล้วเลย หอมสุดในพลว่าหอมคักหอมแน่ นี่ คือก่อนไข่เลยเอาในพล อือหือ ไข่ผึ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอามาอีก อ่าเอาผักกูด เมนูสุดท้ายนี่จะเป็นอ่าปลาแซ่บๆแต่น้องนำเพชรเพิ่นคือบ่กินปลาดุก
ขาดแต่ดิ
น่ะ
这么可等我
ขาดแต่
น่ะ น่ะคือปลาดุกเหรอบ่กินปลาดุกได้ <laughs> หยอกน้องมันนี่นะ อ้าว อันนี้แหละเมนูของน้องนำเพชรนะคือ ลามผักกูดเพราะว่าลาวบ่กินปลาเฮาก็บ่ฮู้ตั้งแต่ที่แรกเนาะเฮาก็ คิดว่าต่างคนก็ต่างกินคือกันหมด อ่านี่เลย กับนี่ ไข่นี่ใช้กินเนาะน้ำเพชรเนาะ กินบ่กิน ถัดมา วัดโดเวสีขาวเวชาใช่ไหม ใส่กันเลย ใส่เลย
รู้เกิด
โอ้ ว้าว อือหือ อือหือ ออกมาแล้ว
我多嘛，可等你。
เอาเมิดแหละ ยังบ่ น้ำมูอากาศจากคุเลปูลู หอดสิได้ไปตักน้ำมาหมอดไฟไปห่อนพิลึก วู้
ได้ใช่ไหม
ยังดีอยู่อันนี้ใบตองใหม่ อ๋อ นี่มันตอนสไลด์
别说他有刀。
พี่น้องเห็นบ่สไลเดอร์ ยา ว้าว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  เอาล่ะม้วนซิมเบิ่งเมนูหนึ่งตามเคย ไว้ไว้ไว้เมนูใด เอฟ ซี ถาลุ่นอยู่นี่สลองหนึ่งแสนซับนี่ ซิมเมนูใด โอ้โห เป็นคนชอบกินผัก ผิวพรรณจะได้ดี
我个了。
สุโกย อูมามิ แซ่บบ่ หรือจาง บอกความจริงเนี่ยแม่ครัวนั่งอยู่ข้างนี่ <laughs> เอาน้องเพชรกินนั่นใดไข่บ่เอาลองเลย ได้น้องน้ำเพชรลองไข่เบิ่งก่อน นี่ ขี้มือเจ้าของก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จางยัง
แม่แบบ
โอ้โห มาในพ่นไป ในพ่นจักคำหนึ่ง ในพ่นซิมมันได้ แล้วเราก็จะเริ่มกินกันเลย ในพ่นจะซิมแกงปลาดุกมันบ่ หัวปลาดุก ซิมตอนโน ตอนโนนี่ อือหือนี่ ให้เลย อือหืออร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แซ่บอ่ะ
ใช่
สีมือผู้สาวมันบ่
แม่
มาพี่น้องเฮามารวมห่วมสลองหนึ่งแสน subscriber นำกันเด้อพี่น้องเด้อเฮาลงมือกินเลยเข้าปลานำกันเนาะห่วมสลองหนึ่งแสน subscriber พี่น้อง การสลองของเฮากับผม มีหยังหลายกับมีแต่นี่แหละ กับพานางเอกพระเอกประจำซ่องแล้วก็กับน้องสาวหลานสาวเนาะ มากินข้าวปลานำกันแบบแซ่บๆมื้อนี้กะ เฮ็ดกับเมื่อยไปพร้อมม่วนไปพร้อมมีทั้งสุขทั้งสนุกมีทั้ง ห้อยยิ้มแล้วก็เหือแล้วก็ความเจ็บปวด <laughs> เบิ่งหน้านายพลเบิ่น <laughs> ตาบวมเบิดเลยเดี๋ยวจะซิมไข่นี่ก่อน ไข่เพิ่ง อืม อืม แม่ยากเลย อยากห่อกลับไปให้แม่น้อยหนึ่ง <laughs> แม่คือจิมักอันไข่เพิ่ง
มันโตใช่ไหม
จอใช่ล่ะอ๋อยังมีอยู่วะ
เอา
เอาจ้ะ
เอาไปเอา
เอาไปแฮะ อืม ออกเล็กเพิ่งดิตัวเพิ่งคือเดียดเฮาหลายใช่มั้ยนี่ มันขายอ่ะ
Appenaคือตีเวลคือก็โอโจอุเวเข้าไปในแต่ให้
อืม
人家就话个。
สื่อเล็กเพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่อยากสื่อเล็กเพิ่งก็สื่อเล็กที่กงกันข้ามกับตัวเพิ่งนี่พี่น้อง แม่นยังเด้ที่แบบว่ามันกงกันข้ามกับตัวเพิ่งอะนะเลขนั่นแหละ แม่ยาวหนึ่งเจียง อาจจะจีสลอเลย
อืม
แบบว่าเฮาแกงใส่ส้มมันเนาะ คือแต่ต้มยำป่าเลย อืม 这当我จะส่งกี่ ส่ง到这样我们样。那把都欧吉嘛在。
嗯，我背啊嘛，做啊，
อืม
这真的问，我写古嘛做嘛装啊。
อืม <coughs> น้องน้ำเพชรเพิ่นว่า ปลาสนิทที่บ่มีเกล็ดแล้วเราจะบ่มักกินเลย คือกับปลาเอียนก็บ่กินเนาะ
มาจ้า
ปลาดุกบ่กิน ปลากดก็บ่กินนั่นบ่มีเกล็ดนี่
มาเจ้าตัวเชีย
สลามแห้งแล้วเนาะ
อืม
ปลาสลามบ่มีเกล็ดแน่บ่กิน เอฟ ซี ทานได้บ่เคยลองแล้วก็ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเมนูอ่าไข่ไข่เพิ่งเนาะ สุดยอดพี่น้อง รสชาติมันจะหวานมัน นัวแล้วก็แบบ จะได้ฮู้บ่สั่งบอกหวานๆไว้ ลองเบิ่งพี่น้องห้ามพลาดเนาะ นี่ อืม แซ่บซะกินข้าวอยู่ป่า อ้าวครับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาฉลองหนึ่งแสน subscriber โดยการอ่ามาพี่น้องเฮามาฉลองนำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นมันก็ขอบใจหมดทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวกุลจนมีฮอดมือนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามาร่วมฉลองไปนำกันเลยพี่น้อง สาม สอง หนึ่งเย้ เอาเลยนายพล ผี คนเด้อ คนที่เขาบอกเอาคนที่เขา เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข
<laughs> 他给们在过路卡来啊，干嘛嘞？
เราเราเอามาเอามา
<laughs>
เห็นน่ะ เห็นหน้านายพลแล้วอยากพูด เราโชว์โชว์เมียเมียจูแกมีเราโชว์
อีตัวกัน
โชว์มามีเราเนาะ
เอาเธอตุ้มเนี่ย
โอ้เบีย
วัดดอก
อ่าพี่น้องเฮามาร่วมฉลองหนึ่งแสนซับด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งเดียวในโลกพี่น้องที่ฉลองหนึ่งแสนซับโดยการให้เพิ่งต่อยเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่งต่อยตา มาสมัคร ได้เลยได้เลย
That
พี่ พี่น้อยเจ็บท้องหัวจนหัวแข็งเออพ่อแม่หัวจนท้องแข็ง อ้าวเดิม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 อ้าวมาฉลองหนึ่งแสนซับน้ำกันพี่น้องเอ้ยอ้าวดื่มเด้อ เชิญ เอฟ ซี แม่ขอบใจเด้อที่สวยกดติดตามเป็นกำลังใจ จนจนในนายพล สวยติดตามเป็นกำลังใจให้จนให้นายพลอ่ามีทุกมือนี่นะพี่น้องเนาะ นี่คือ คือการฉลองหนึ่งแสนซับแบบใหม่นะพี่น้องเนาะ คือมาให้เพิ่งต่อยหน้าพี่น้องอันนี้เป็นการฉลองแบบ หนึ่งเดียวในโลกพี่น้อง อ้าวอีกรอบแห่งเด้อแห่งเด้อ โยอยู่กลางป่าพี่น้องดื่มน้ำสปายเนาะ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี่ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กุนเซนเคยเด้อพี่น้องเด้อจังได้กะขอบใจหลายๆที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจนฮอด มือนี้เนาะพี่น้องเนาะกดหนึ่งแสน subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบใจหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบายเพิ่นเด้อ สามคนอ่าโอเค